ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถโฟล์คตัว Caravelle นะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราทำการอัปเกรดนะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการอัปเกรดนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารหรือตำแหน่งห้องผู้บริหารนะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งมีความไวที่สูงขึ้นแรมสูงขึ้นพร้อมกับนะครับทำการออกแบบนะครับติดตั้งเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ใหม่ นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาใช้นานๆปุ๊บเนี่ยจอมันจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับพิกเซลมันเสื่อมสภาพไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในรถโฟล์ค Caravelle วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบนะครับเลือกกรอบนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกรอบตรงรุ่นครับกับรถโฟล์คนะครับ Caravelle นะครับมาทำการติดตั้งพร้อมกับทำการฝังเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android เข้าไปนะครับ ยึดแข็งแรงแน่นหนาครับมีความลงตัวนะครับมีความทันสมัย และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวกล้องแคมเมรา นะครับติดตั้งตำแหน่งใหม่นะครับเพื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับเกียร์ R ตัวนี้นะเห็นไหมครับ เราก็จะได้มุมมองนะครับที่ชัดเจนนะครับครับซึ่งกล้องตัวเก่าจะติดเป็นแบบนะครับโฟกัสนะฮะจะไม่เห็นแนวขอบกันชนนะครับนี่เราจะเห็นแนวขอบนะฮะ ครับมุมมองได้ชัดเจนนะฮะ นะครับแล้วนอกจากนั้นครับเราก็ยังสามารถนะครับเลือกความบันเทิงได้หลากหลายนะครับก็กดเป็นตัว home เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพื้นๆก็เป็นพวก Google Map ตัวนี้นะฮะแล้วก็เลือกสั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ นะครับ เราเลือกนะฮะ แฟชั่นไอแลนด์นะครับ นะก็สามารถนำทางเราไปนะครับจะท่องเที่ยวแล้วก็ได้หลากหลายนะครับไม่หลงนะครับถ้าเราไม่ได้เข้าซอยผิดนะครับพวกนี้นะครับกดมาอย่างเดียวสั่งไปเลยนะครับภูเขียว นะครับ นะฮะก็นะครับนำทางให้เรานะครับกดนำทางได้เลย นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังสามารถนะครับชมความบันเทิงได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube หรือจะเป็นพวกทีวีออนไลน์ พวกนี้นะครับเพียงแต่เราเชื่อมนะครับสัญญาณ Wi-Fi กับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนหรือจะซื้อซิมนะครับมาเสียบเข้าไปที่ตัวหลังจอได้เลยครับ Connect ได้เลยนะ นี่คือขั้นตอนนะครับในการนะครับติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะฮะ ในรถโฟล์คนะครับตัว Caravelle วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมความบันเทิงนะครับทางด้านห้องโดยสารดูนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับห้องนะครับสำหรับผู้บริหารนะครับในรถโฟล์คนะครับตัว Caravelle วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งตัวจอ Android นะครับเห็นนะเราก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็กด System ดูนะฮะเปิดระบบดูนะฮะเห็นนะ นี่คือหน้าตาของเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ นะครับตัวใหม่เห็นไหมฮะซึ่งจอเดิมนะครับก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาวันนี้เราก็ได้เลือกใช้จอมอนิเตอร์ของทางค่าย Philips มาทำการติดตั้งเข้าไปครับมีความลงตัวนะครับคอนโซลต่างๆนะครับเหมือนเดิมระบบสั่งงานอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมด นะครับเรามาดูในส่วนการใช้งานนะครับของเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับซึ่งโดยส่วนมากนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับในส่วนของห้องโดยสารนะฮะจะประสบปัญหานะครับระบบเนจะใช้ไม่ได้ แต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการออกแบบนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวเสาเนใหม่นะครับเพื่อให้เราได้ค้นหานะครับตำแหน่ง นะครับหรือค้นหาแผนที่หรือให้เรานำทางไปจุดมุ่งหมายที่เราต้องการได้นะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนทั่วไปนะครับ ไปที่ Home นะฮะแล้วเราก็เลือกไปที่ตัว นะครับ ตัว Google Map นะตัวนี้นะฮะคลิกเข้าไปนะฮะเห็นนะครับ ครับก็จะมาแสดงผลหน้าจอนะครับ แล้วเราก็นะครับกดนะฮะเลือกค้นหาที่ไมค์ตัวนี้นะครับนะฮะ เราก็เลือกเลยนะครับ นะฮะเราก็กดแว่นขยายนะฮะกดรูปไมค์ปุ๊บครับเราพูด แฟชั่นไอแลนด์ เห็นไหมครับมันก็แสดงผลนะครับ จุดมุ่งหมายที่เราต้องการ นะครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ เพียงแต่เราสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับก็เพิ่มความสุขสบายครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังนะครับสามารถชมความบันเทิงได้หลากหลายนะครับ เข้าไปที่ตัว แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ลงไปที่ตัว YouTube ดูนะฮะก็กดเข้าไป ครับก็มีหมวดภาพมาแสดงผลที่หน้าจอนะครับ ให้เราเลือกนะครับ หรือเราจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ ก็กดไปที่แว่นขยายตัวนี้นะฮะ นะครับ แล้วกดรูปไมค์นะฮะ Music Blue นะครับ ก็จะมีแสดงผลการค้นหาเรานะครับ แล้วเราก็เลือกความบันเทิงได้เลยฮะเห็นไหมฮะ นะครับ
Rockstar ชาร์จให้สุด อย่าหยุดใช้ชีวิต
ก็อาจจะมีการโฆษณานะครับ เพราะเราไม่สมัครแพลทินัมนะครับ เราก็กดไปเลยฮะข้ามไปเลยนะครับ ครับ แล้วดูคุณภาพเสียงเห็นไหมครับ หมวดภาพชัดเจน สร้างความบันเทิงได้หลากหลายนะครับ ครับหรือเราจะเลือกคอนเทนต์ต่างๆนะเลือกได้หมดนะพวกนี้นะครับ
Your heart says yes, but your head says no. And you're tangled up and down. You wanna cry.
ครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอมอนิเตอร์โนมครับนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในรถโฟล์กตัว Caravelle วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัวโฟล์กตัว Caravelle นะครับซึ่งนะครับในรถของท่านนะครับตัวจอมีปัญหานะครับเสื่อมสภาพนะครับจอนะครับพวกนะครับพิกเซลอะไรมันเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ชุดใหม่ได้นะครับเราจะได้โหมดภาพที่คมชัดและนอกจากนั้นครับก็ยังสามารถนะครับติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับให้เราสามารถชมความบันเทิงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวทีวีออนไลน์นะครับหรือจะการฟังเพลงผ่านทางนะครับ YouTube นะครับเลือกฟังเพลงได้หลากหลายสไตล์รวมทั้งนะครับการนำทางนะครับโดยใช้แอปของเจ้าตัว Google Map นะครับมาทำการค้นหานะครับเราก็ได้เพิ่มความสุขสบายนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android ในรถโฟล์กตัว Caravelle นี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ